กระบะยกสูงแคบเปิดได้มือเดียวไมล์แท้กับ Isuzu Highlander หนึ่งจุดเก้า Z D D I ปี สองพันสิบเก้า ผ่อน เจ็ดพัน จากราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลด สามหมื่น บาท เหลือเพียง สี่แสนเก้าพัน บาท ด้านหน้าไม่เคยมีอุบัติเหตุ กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime และไฟตัดหมอกคู่หน้า สีเดิมโครงสร้างเดิม ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำ ไม่เคยไฟไหม้ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง บันไดข้าง และได้ล้อแม็กแท้โรงงาน กระบะกันชนท้ายไม่เคยมีอุบัติเหตุ กล้องมองหลัง และไลเนอร์แท้โรงงาน ช่วงล่างเดิมๆนุ่มหนึบ ทางตรงขับสบาย เข้าโค้งอย่างมั่นใจ ภายในโทนดำ เบาะหน้าและห้องโดยสารด้านหลังสะอาดใหม่ กระจกไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เกียร์ หก สปีด แอร์เย็นช่ำ เม็ดอาร์คเดิมๆ อยู่ครบไม่เคยทำสี เสา A B เดิมๆ หัวน็อตไม่เคยขยับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงประหยัดไม่หลวมไม่เยิ้มคานหน้าไม่เคยเปลี่ยน เม็ดอาร์คไม่เคยทำสี หัวน็อตไม่เคยขยับ รถสวยตรงใจไมล์แท้ต้องที่เสน่ห์รถบ้าน สอง สาขาซ่อมสร้าง สนใจชมและทดลองขับ ทักแชทเข้ามาเลย